สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนแล้วกันเนาะ สู่ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผีช่องของเด็กผีสายอวยครับ ผมฤทธิ์ครับผมแน่นอนนะครับผมช่วงนี้ เรายังไม่มีบอลเตะเหมือนเดิมนะครับผมก็ เป็น คลิปเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับพอดี มันมีรายงานข่าวมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะนะแต่ว่าไม่ได้พูดคุยกันนะครับก็ เป็นเรื่องของ รูเบนอโมรินอโมริมเนาะนะกับ ผู้ช่วยนะครับที่ตามมานะครับผมทั้งหมด คือมันประกาศตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับเพื่อนๆคลิปวันนี้ก็ขออนุญาตเป็น เล่าสู่กันฟังแล้วกันถ้าเกิดว่าใครที่ตามแมนยูอยู่แล้วแล้วก็ รู้จักอยู่แล้ว ขอโทษด้วยนะครับผมไม่เป็นไรนะครับก็ฟังเพลินๆแล้วกันสำหรับคลิปนี้เนาะนะครับ ข่าวนี้นะครับผมไปอ่านมาจากนะครับผมก็ ปกติผมตามไทยรัฐแต่อันนี้คือจากเก้าสิบมิลนะครับผมก็แน่นอนครับเป็นเพจน้ำดีเหมือนกันนะสำหรับผมสำหรับคนที่แบบไม่ชอบอ่านภาษาอังกฤษ คือผมเองไม่เก่งภาษาอังกฤษครับเพื่อนๆขออนุญาตขอโทษด้วยนะครับผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกผมก็ตามสื่อไทยนี่แหละ ที่แปลออกมาเป็นภาษาไทยให้เราอ่านครับ อืมพูดได้ว่าโง่คนหนึ่งก็ว่าได้ <laughs> เนาะนะครับผมโอเคนะครับผมขออนุญาตอ่านข่าวนี้ให้เพื่อนๆฟังแต่ว่าก่อนอื่นที่จะรับฟังข่าวนี้ครับรบกวนเพื่อนๆด้วยที่ ผ่านทางมานะครับกด Subscribe ช่องให้เราด้วยนะครับใครชื่นชอบเรากดไลค์ครับแต่ว่าก่อนจะชอบ ดูจนจบคลิปซะก่อนนะครับ อ่าพาดหัวข่าวจากทางเก้าสิบมิลเนาะนะครับก็ว่าด้วยเรื่องของรูเบนอโมริมเนาะ manchesterunited ครับยืนยันรายงานชื่อทีมงานของรูเบนอโมริมอย่างเป็นทางการครับ คนแรกเลยคือรูเบนอโมริมเนาะได้รับใบอนุญาตการทำงานเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นนะครับสโมสร confirm ทีมงานของอโมริมทันที แต่มีหนึ่งรายที่กำลังรอวีซ่าอยู่นะครับผมอ่า เราไล่ไปเลยนะครับผมก็คือ อ่าอโมริมนะครับได้รับแต่งตั้ง ให้เป็นบอสคนใหม่ของแมนยูในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ และเดินทางมาจากอ่าแคอ่าและเดินทางมายังแคลินตัน ศูนย์ฝึกซ้อมของสโมสรในวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา เพื่อเตรียมตัวเริ่มงาน แต่ ตอนนี้เขายังไม่สามารถทำงานได้ทันทีครับเนื่องจากอยู่อยู่ระหว่างรอใบอนุญาตทำงานที่อังกฤษ ล่าสุดนะครับกุนซือวัยสามสิบเก้าปีได้รับใบอนุญาตทำงานแล้วเรียบร้อยครับ และต่อมา ทางสโมสรจึงประกาศยืนยัน ทีมงานของอโมริมโดยมีทั้งหมดห้าคนนะครับซึ่งประกอบไปด้วยนะครับหนึ่งเลยนะครับผมมันอ่านว่าอะไรวะเนี่ย อาคาร์ลอสเฟร์นันเดสนะครับผู้ช่วยหัวหน้าโค้ช จอร์จวีตานผู้ช่วย ผู้รักษาประตู ทีมชุดแรก อ่า อาเดริโอ กันดิโดนะครับผมถ้าผมอ่านผิดขอประทานอภัยนะครับ โค้ชทีมชุดแรกนะครับตอนอยู่ ตอนนี้อยู่ระหว่างรอวีซ่าทำงานนะครับ เอมานูเอล เฟลโล นะครับ <laughs> โค้ชทีมชุดแรกนะครับเปาโล บาเลล่านะครับ โค้ชด้านสมรรถภาพทางร่างกายนะครับก็มีทั้งหมดห้าคนครับเป็นชุดเดียวกับที่รูเบนอโมริมนะครับผมทำงานที่สปอร์ติ้งลิสบอนเหมือนกันนะครับก็ ทั้งห้าคน ถามว่าคุณชื่อใครบ้างไหม <laughs> ไม่เลยผมไม่เก่งหลังบ้าน นะครับก็แต่ก็เขา หอบมาทั้งหมดเลยเนาะ <coughs> เอามาทั้งหมดเลยนะครับผมจากสปอร์ติ้งนะครับเท่าที่ ชื่อคุ้นๆก็จะมีเจ้าคาร์ลอสเนาะ คาร์ลอสเฟอร์นันเดสนะครับผมแล้วก็บาไลล่านะครับที่แบบชื่อคุ้นๆหน่อยนะครับผมส่วนที่เหลือก็วีตานกันดิโดนะครับ อ่าไม่จะเป็นวีตานหรือกันดิโดหรือ เฟลโลเฟโลนะครับผมก็ชื่อไม่คุ้นนะครับสำหรับผมเองชื่อไม่คุ้นไอ้เฟอร์นันเดสเนี่ยกับบาเลล่านี่รู้สึกว่าเหมือนเคยเป็นผู้ช่วย ทีมไหนสักทีมหนึ่งอะที่เป็นทีมใหญ่พอสมควรนะ ทีมแบบใหญ่พอสมควรที่เราอาจจะรู้จัก ชื่อคุ้นๆอยู่นะครับผม ก็แน่นอนนะครับเข้าหอบมาทั้งหมดห้าคนเอามาทั้งหมดเลยนะจากสปอร์ติ้งลิสบอนเพราะฉะนั้นครับ มันก็ได้ความมั่นใจอย่างหนึ่งวะว่า เปลี่ยนยกเซต การเปลี่ยน การเปลี่ยนคนฝึกซ้อมยกเซตแบบเนี้ย มันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียสำหรับผมเองนะ ข้อดีคือ นักเตะไม่เกรงใจเว้ย มีนายคนใหม่มา มี บอสคนใหม่มาพร้อมกับทีมงานเราก็ต้องเกรงใจถูกไหม เราก็ต้องขยัน เราก็ต้องขยันซ้อม ขยันทำงานนู่นนี่นั่น แต่ถ้า มองไปถึงข้อเสียครับ ถ้ามันไม่ลงตัวล่ะ อันนี้คือความคิดของผมนะถ้ามันไม่ลงตัวล่ะในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นการซ้อมเหมือนกับตอน เทนฮากมาใหม่ๆครับ ซ้อมหนักไป ก็โดนสื่อด่า ซ้อมเบาไป ก็โดนแฟนบอลด่า เหมือนกันครับ ถ้าทั้งห้าคนเนี่ยมาแล้วนะครับผมเป็นทีมงานของอโมริมแล้ว sensitive มากสำหรับผมคือ sensitive มากคือมันมันมันโดนสื่ออังกฤษเล่นง่ายมากแล้ว สื่อสื่ออังกฤษเพื่อนๆรู้ดีครับเล่นได้ทุกเรื่อง เล่นได้ทุกเรื่องซ้อมเบาซ้อมหนักแม่งเล่นได้ทุกเรื่องนะครับก็ต้องมารอดูกันครับว่าอีกสัปดาห์หนึ่งนะครับผม อ่าไม่ใช่ดิ สามสี่ วันข้างหน้าเขาน่าจะลงซ้อมกันแหละนะครับผมแล้วก็อีกประมาณสัปดาห์หนึ่งก็จะเป็นเกมแรกนะครับผมของอโมริมนะครับ จะเป็นยังไงต้องมารอลุ้นกันครับกับทีมงานชุดนี้ที่อโมริมยกมาทั้งแผงจากสปอร์ติ้งทีมจะดีขึ้นไหม นักเตะจะมีเขาเรียกว่าไงนะ กระจิกกระใจในการเล่นนะถ้าตามภาษาผมเลย มีกระจิกกระใจในการเล่นบ้างไหมนะครับผมแค่นั้นเลยเท่าเท่าที่ผมต้องการนะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเล่าสู่กันฟังนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบเราครับรบกวนกดไลค์ให้ด้วยเพื่อนๆคนไหนผ่านทางมานะครับรบกวนกด Subscribe ให้เราหน่อย ผมฤทธิ์ LSW แฟนผีครับไปแล้วเพื่อนๆ ไปนอนแล้ว